วันนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วค่ะกับซีรีส์ของเรา
ครับ
อืม
กับ
หนัง
หนัง
หนังเอาขอโทษ
ภาพยนตร์
อ้าว
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เปิดมาก็เล่นมุกเลย
แมนสรวงของเรา คือเปิดแบบว่าชัดเจนแล้วว่าสอง คนเราสองคนจะได้เล่นเรื่องนี้อ่ะพี่มายอาโปยังไงบ้างครับ
ชื่อว่า
แมนสรวงครับแมนสวง
ครับแมนสวงครับผมก็ได้ดูกันสิงหาคมนี้ครับ 2023
โปรเจกต์ใหญ่จริงอย่างที่เราบอกว่าเคยโปรโมทไว้รวมคนแบบว่าสุดยอดทั้งหมด
ก็เลือกเรียกว่าเลือกวัตถุดิบที่คิดว่าดีที่สุดเหมาะที่สุดอาจจะไม่ให้บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย
อืม
ดาราบางท่านอาจจะไม่รู้จักแต่
อืม
ในทีมเราคิดว่าคือนักแสดงที่เหมาะกับบทบาทนี้และจะถ่ายทอดได้ดีที่สุด
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าเอามารวมกันแล้วถูกการปรุงที่เราตั้งใจแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับมันจะกลายเป็นจานอาหารเป็นหนังที่ คนได้ดูอ่ะน่าสนใจแล้วก็มี
น่าสนใจ
character มีความอิ่มเอมมีรสชาติที่จัดจ้านไม่เหมือนใครครับ
เพราะว่า
เรียกว่ากลมกล่อม
กลมกล่อมด้วยอร่อยด้วยครับ
เพราะว่า พวกเราแล้วก็ทีมอ่ะ Be On Cloud เชื่อว่า ถ้าเกิดว่าพื้นฐานดีอ่ะ งั้น สิ่งที่ออกมาในผลงานเนี่ยมันน่าจะดีแน่เลยแล้วทีมทั้งหมดก็คือแบบแน่นปึกกันมากๆครับก็คล้ายที่พี่ปอนพูดรวมคนเก่ง
อืม
เราก็ขอความรู้จากพวกเขาครับ
ครับ
เรารู้สึกไงบ้างพอนักแสดงแบบว่า top top มาร่วมกันฝีมืออะไรอย่างเงี้ยมันจะได้พัฒนาแบบฝีมืออะไรของเราเยอะอย่างนี้ไหมครับมายอาโป
โหมันแบบว่า
อืม
อย่างล่าสุดที่พวกเราไป read through กัน
ครับ
คือไปอ่านบทรวมๆกันเงี้ยคือมันยากมากอ่ะกับการที่แบบว่าจะขอคิวทุกคนมารวมกันแล้วก็มานั่งอ่านบทไปพร้อมๆกันแล้วก็มีคนนั่งพากย์ต่างๆเงี้ยแล้วก็ทุกๆครั้งที่นักแสดงอาชีพอะครับ เขาพูดบทขึ้นมามันรู้สึกเหมือนแบบส่งพลังมาให้กับพวกเราด้วยอะแล้วเราก็มีกำลังใจว่าแบบ เออมันดีเนาะ
อืม
มันแบบสนุก
อืม
สมการรอคอย
สมการรอคอยแน่นอน
สมการรอคอย
แน่นอนครับแน่นอนครับ
ฉากเจออะไรเนี้ยพิเศษหลายคนอาจจะแบบว่าคาดหวังอยากจะเห็นว่ามันจะแบบว้าวอะไรขนาดไหน
คือ มันจะมีความ ในความคิดผมนะมันจะมีความสวยงาม มีความตื่นเต้น มีความน่าค้นหา แล้วก็มีความหล่ออยู่ในนั้น ขอเล่นมุกหนึ่งแต่ไม่มันจะมีหลายๆอย่างอยู่ในนั้นจริงๆครับมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามของวัฒนธรรมอย่างเดียวหรือว่าเนื้อเรื่องที่เข้มข้นอย่างเดียว
ใช่
แต่ถ้าดูทั้งเรื่องเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกอิ่มต่อให้เป็นหนังเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงก็ตามครับ ครับ
ก็สิงหานี้เนาะฝากกันเนาะ
นักแสดงคนอื่นๆพอแง้มได้ไหมคะแบบว่า รุ่นใหญ่ยังไงหรือแบบ
อืม
บอกได้ ไม่
เขาทำมาขนาดนี้แล้ว
อ่านหน้าที่โป
อ่า
แต่พี่เพิ่งตอบไป
ก็ รอดูดีกว่าครับ
เออ
ไม่อยากจะไปโดนหยิกตอนลงไป
เออ
<laughs> แต่ก็เป็นหลายคนที่
ว้าว
ว้าวแน่นอนเพราะว่าแบบอย่างตอนที่เราได้รู้ชื่อแล้วก็แบบรวมตัวกันตอน list ดูเนี่ยพวกเราก็แบบ โอ้คนนี้เองเหรอเนี่ย โอ้คนนี้เลยเหรอแล้วพอได้มารวมกันหรือแบบว่า พอได้อยู่ตรงนั้นน่ะรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันทรงพลังมากอะ
อืม
อย่างแบบอย่างผู้กำกับของพวกเราคือพี่แนท คือไม่น่าเชื่อว่าแบบ เขาทำหนังที่โปชอบมากๆครับก็คือ
อืม
Call Me by Your Name แล้วทีเนี้ยเขาได้มา ร่วมงานกับพวกเราอะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเคยทำงานกับฝั่งฟากนั้นมาแล้วอะงั้น เขารู้ข้อดีข้อเสียหรือว่าอะไรที่มันน่าสนใจแล้วเขาเอามาใช้กับเรื่องเราอะเราก็รู้สึกว่า เออมันน่าสนใจอะ
อืม
เราคาดหวังกับกระแสไหมคะสำหรับเรื่องนี้
กระแส
คาดหวัง
คาดหวังกระแสอะไรยังไงไหมครับ
คาดหวังไหม
ผมไม่ได้คาดหวังในเรื่องว่าต้องโด่งดังขนาดไหนเหมือนตอนทำKinnPorsche
อืม
ใช่ครับแต่ว่าผมแอบจินตนาการเล็กๆเหมือนตอนสมัยเด็กๆเราเหมือน โรงเรียนพาไปดูหนังไทยหรือพ่อแม่รู้สึกว่าอยากให้ดูเรื่องนี้จังอะไรอย่างเงี้ยเราคาดหวังว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้
อืม
ความรู้สึกนั้นน่ะมันเกิดขึ้นกับวัยรุ่นตอนต้นตอนกลางตอนปลายอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่ เพราะอย่างหลายคนก็ไม่รู้จักการรำหรือว่าเครื่องดนตรีไทยและสมัยนี้หรือว่าแบบแม้แต่แบบ
อืม
เมืองอื่นๆหรือชาติอื่นๆเนี่ยก็คิดว่า เรื่องนี้น่าจะเป็น เนื้อเรื่องที่ให้ทุกคนเข้าใจในแบบเดียวกับเราที่เราจะสื่อ
อืม
เชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่มาอ่านก็เขาก็เห็นตรงกันว่าโอเคเขาเข้าใจได้โดยการที่แค่อ่านในครั้งเดียวเนี่ยก็คิดว่า
อืม
น่าจะเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้กับทุกที่ทุกคนเลย
อืม
อ่าอ่ะพี่ไมค์31เนาะ
อ่ะ วันเกิด
31 31
บรรยากาศอบอุ่นมากเลยค่ะรวมแบบ
ดูผิดหรือเปล่าอ่านมาผิดหรือเปล่าครับ
เอาพี่เหรอขอโทษขอโทษ13 13เหรอ
สาม
โอเคครับ31ครับ31ครับ ครับ
เออเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันเกิดปีนี้ครับพี่ไมค์ครับ
ครับผม โอ้ก็น่ารักมากๆจริงๆมันเป็นปีที่มีการเติบโตจาก แฟนๆที่ให้เกียรติเราแล้วก็เข้ามาในพื้นที่ของความสุขซึ่งกันและกันมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว คือทุกปีตลอด10กว่าปีที่ผ่านมาที่มีแฟนๆกลุ่มเล็กๆกลางใหญ่อะไรเงี้ยคือดีทุกปีอยู่แล้วส่วนปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่มันเห็นเป็นรูปธรรม ชัดใหญ่ขึ้น ตอบเป็นความรู้สึกยากแต่เรารู้สึกอิ่มเอมที่ได้ชวนคนที่เรารักทั้งครอบครัวจริงๆของเราแล้วก็ครอบครัวที่สองที่เข้ามาเนี่ยมาทำบุญร่วมกันไอ้ที่สำคัญก็คือได้ส่งต่อ เงินบริจาคทั้งหลายแหล่ ไปให้ทางศิริราช ทางคนที่เขาต้องการได้ช่วยเหลือคนผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมมีความสุขมาก ครับ
เรียกว่าหล่อและใจบุญ
โอ้ก็ไม่
เราใจบุญ
บุญไหมไม่แน่ใจแต่หล่อไหมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เออ
แต่ว่าก็ ดีมันเป็นมัน ลิ้นพันกันเลย
เอ็มใจอ่ะ
มันเป็นความอิ่มเอมที่ว่าเราได้ชวนคน มาร่วมทำสิ่งดีๆเพื่อแชร์ให้คนอื่นคือจริงๆแล้วเนี่ย หลาย layer ของสังคมมีความขาดของเรื่องโอกาสเยอะครับไม่ว่าจะสังคมไหนยากดีมีจน บางคนอาจจะขาดเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรา เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเติมเต็มได้บ้างก็ดีถ้าเราเป็นตัวอย่างได้ เติมเต็มในจุดนั้นแล้วคนทำตาม ก็มีความสุขมากแหละครับ
31แล้วมีอะไรของขวัญให้ตัวเองไหมคะ
ยังไม่มีเลยครับคือแชร์กีตาร์ตัวหนึ่งว่าจะซื้อมีคนซื้อตัดหน้าไปก่อน
เอ
อ๋
เลยอด
อ
อเลย
ก็
คนนั้นคือใครอ่ะ
คนนั้นคือใครครับ
ไม่รู้เลยครับ <laughs> ไม่รู้เลยแต่ว่า
เออ
ก็เลยยังไม่มีเพราะว่าในลูปของการทำงานมันมาปะทะช่วงวันเกิดพอดี
อืม
ก็คงเป็นเรื่องของงานมั้งครับที่เป็นเรื่องของขวัญชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวค่อยว่ากันพองานเสร็จคงไปอีกเป็นอีกของขวัญหนึ่งที่ผมจะได้แกะ คงได้แกะไปพร้อมๆกันด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ตั้งใจมากจริงๆครับ
อืม
อาโปให้เหรอ
แล้วโปให้อะไรครับ
โบก็ ให้ความตั้งใจในการทำงานอย่างเต็มที่ครับ เพราะว่าคือพวกเราไม่ได้มีเวลาไปแบบไป enjoy life ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ช่วงนี้ยุ่งมาก
ส่วนใหญ่จะเจอกันทุกวันแล้วก็แบบทำงานกันทุกวันเงี้ย เพราะว่า แบบโปรเจกต์มันเยอะมากก็อย่างที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเสร็จจากวันนี้พี่มายก็ต้องบินไปร่วมงาน Dior ที่ Paris
ปารีส
อืม
แล้วก็บินต่อไปอีกประเทศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเลยครับเพื่อไปทำภารกิจต่างๆใช่ครับ
ใช่แต่ว่าขออุบไว้ แต่เป็นเกี่ยวกับ Be On Cloud แน่นอนครับผม
แต่ก็มีอวยพรมี
โปรเจกต์มันเยอะ
moment กำลังใจให้กันตลอดอยู่แล้วคู่ของมาย-อาโปอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
อืม
โปรเจกต์ของทีมเรามีที่โปรเจกต์อันนี้คือโปรเจกต์ใหญ่วันนี้
ครับ
อืม
ที่เราแถลง line up ไปแต่ระหว่างทางมันจะมีโปรเจกต์ย่อยมีอีเวนต์มีอะไรอีกเยอะเยอะมากๆเลยครับซึ่งผมบอกไม่ได้จริงๆเพราะว่า
เดี๋ยวจะมีอะไรพิเศษไหม
ให้คำสัญญากับนายข้างๆเขาไว้แล้ว
เออเหมือนของพี่อาโปเดี๋ยวจะมีอะไรพิเศษ fan meet อะไรเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยรวมเรามีไหมหรือว่ายังไงเอ่ยอุบไว้ก่อน
ก็รอติดตามเร็วๆนี้ครับเพราะว่าเหมือนเห็นแฟนๆเขาแบบว่าก็คุยเรื่องจัดวันเกิดให้กับโปก็ รอติดตามเหมือนกันว่าแบบโหแบบ
อืม
โปยังจำวันที่แบบ วันที่มีแฟนคลับเคยจัดให้อ่ะวันนั้นแบบยังเป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ยแล้ววันนี้กลุ่มมันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นคือเหมือนแบบ เหมือนเราเดิน กันมาไกลมากอ่ะทั้งทีม Be On Cloud เงี้ยแล้วจู่ๆพอหันไปแล้วก็แบบเฮ้ยมันโหมีคนเดินตามพวกเรามาเต็มเลยแล้วก็แบบ เราแลกเปลี่ยนความรักกันมาตลอดอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออนี่คือช่วง moment ที่ดีที่สุดในชีวิตโปนะคือโปรู้สึกว่าแล้วบวกกับทีมด้วยคือเขาทำงานแบบเขาเลือกที่ผลงานเลือกที่ชิ้นงานที่เหมาะสมกับพวกเรา มาก่อนมากมากกว่ามองแค่เม็ดเงินอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า นี่คือช่วงเวลาที่แบบสนุกมากได้ทำอะไรเยอะมาก
ตอนนี้ทั้งคู่ก็จับสายแฟชั่นเนาะไปปารีสคนนึงไทเปคนนึงเราจะเห็นอะไรว้าวๆใหม่ๆกว่านี้อีกไหมคะยังไงบ้างในสายแฟชั่น
คือ
แฟชั่น
พอดีว่า จริงๆคือเหมือนโปก็
เขาถามเก่งนี่นะ <laughs> ให้เวลาหายใจ
ทำกันบ้านมาดีคือจริงๆก็ คือถ้าโปไม่ติดภารกิจที่ไทยก็อาจจะได้ไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่า อย่างวันนั้นคือโปก็มีงานที่พารากอนกับพี่อ้ำนะครับ ก็ส่วนพี่มายก็ไปปารีสก็ อยากให้ทุกคนติดตามกันครับให้กำลังใจเราสองคนกัน
ก้าวสำคัญที่แฟนๆก็แบบเชียร์เนาะเวลาออกงานภูมิใจแค่ไหนคะมาถึงจุดนั้นแล้ว
ครับ
ภูมิใจแค่ไหน
ใช่
โอ้ อิ่มเอมและภูมิใจมาก คือ ไม่เคยถามคำถามเรื่องความภูมิใจกับตัวเองเลยเนาะแต่ว่าระหว่างทางคือมันเป็นเรื่องของความสุขของแววตาของ
อืม
feedback ที่ได้เรื่องของ energy เรื่องดีๆ ที่มีให้กันอาจจะมีเรื่องไม่ดีบ้างแหละ
อืม
จากคนบางกลุ่ม แต่สุดท้ายมันคือมวลทั้งหลายแหล่ที่คือการ
อืม
give แล้วก็ take กันมา
อืม
ผมคิดว่าความภูมิใจของผมถ้าตอบก็ภูมิใจมาก
อืม
การได้เป็น คนคนหนึ่งที่สร้างความสุขในวงกว้างได้ การเป็นคนคนหนึ่งที่มีปากเสียงกระบอกเสียงเพื่อบอกให้สังคมทำในสิ่งที่เราคิดว่าดี แล้วก็แชร์บางอย่างให้คนอื่นที่ขาดได้ก็ภูมิใจมากครับครับ
อืม ก็อย่างเช่นเมื่อกี้พี่หมายพูดถึง กลุ่มคนที่เขาอาจจะ พูดด้วยความสะใจอะไรเงี้ยคืออย่างที่โปเคยบอกไปว่าแบบ
ครับ
โปเคยบังเอิญเข้า Twitter หรือว่าแบบสื่อโซเชียลเงี้ยแล้วก็เจอ hate speech ที่เกิดขึ้นกับเรา
ครับ
ขนาดโปว่าโปเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยแคร์อะไรอ่ะ โปยังรู้สึกเลยอ่ะแล้วโปก็เหมือนแบบอาบน้ำอยู่อ่ะแล้วมันก็ยังแบบติดอยู่ในใจเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
กลัวไม่เห็น
คือเข้าใจเลยว่าคนที่อยู่เบื้องหน้าอย่างเงี้ยเขาแบบว่า มันเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายมากอ่ะเพราะว่าคือ เหมือนพอเขารับไปแล้วอ่ะทั้งที่คนพูดเขาอาจจะพูดด้วยความไม่รู้หรือความ เชื่อในมุมของเขาเองอะไรเงี้ยแล้วเขาคิดว่าเอ้ยมันใช่เขาก็เลยพิมพ์ลงมาอะไรเงี้ยแล้วก็ มันติดอยู่ในเนื้อในตัวเราเงี้ยแล้วคิดเลยว่าแบบคนอื่นที่โดนเขาคงจะแบบว่าใช้ชีวิตยากแน่เลยอ่ะ
คือคนบางคนอาจจะไม่ได้มีภูมิต้านทานหรือวัยวุฒิเท่าพวกเรา
งั้น ใช่ใช่ใช่
คนทำงานบันเทิงหรือวงการอื่นก็ตามเนี่ยที่เขาเจออะไรพวกนี้บางที
อืม
แทนที่เขาได้โฟกัสทำเรื่องสิ่งที่ดีต่อตัวเขาต่อสังคมต่อครอบครัว
อืม อืม
หรืองานที่ดีที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขเนี่ยมันกลายเป็นว่าต้องมาแก้ปัญหาต้องมาจัดการกับเรื่องที่ไม่ควรจะเป็นเรื่องอะไรเงี้ยทำนองนั้นครับ
ใช่เพราะจริงๆคือต้องบอกว่าพวกเราอ่ะ หรือพูดแทนคนอื่นๆแล้วกันว่า เขาเล่นโซเชียลกันเนี่ย เชื่อว่าเขาก็ได้เห็นคำพูดอะไรพวกนี้อยู่แล้วอ่ะคืออยากให้พูดในสิ่งดีๆต่อกันในปีนี้นะครับ2023แล้วก็แบบส่งผ่านความรู้สึกดีๆต่อกันดีกว่าคือบางทีเราอาจจะอยากพูดคำนี้แต่เราลองนึกดูว่า ถ้าเป็นเราแล้วเราโดนล่ะ ก็คิดว่าส่งผ่านความรู้สึกดีๆต่อกันดีกว่าครับพูดในสิ่งดีๆนะ
เอาค่ะนิดนึงหนูให้กำลังใจแอนนา
อาโปขออีกเรื่องหนึ่ง
เป็นนา
ไปค่ะแอนนาก็ปลื้มมากเลยแบบว่าแบบพี่โปแบบ
อ๋อครับ อืม
ให้กำลังใจตอนประกวด
ให้กำลังใจตอนประกวด
ก็จริงๆ คือเหมือนคือเราคือทางโปก็คุยกับทางทีมเพราะว่าคือเราก็ให้กำลังใจเขาอยู่ก่อนที่เขาจะไปแข่งเนาะแล้วเราก็เห็นว่าแบบ เขาคือคนที่คล้ายๆกับ Be On Cloud อะ ที่แบบว่าโหเขาตั้งใจทุกอย่างเขาแบบทำผมเองแต่งหน้าเองเตรียมตัวเองวาง posture ท่าทางเองทำการบ้านทุกอย่างเองหมดเลยอะเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ย ในฐานะที่เราได้ไปหลายเมือง ในโลกมาเรารู้สึกว่าการที่จะไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ในที่ที่เราไม่คุ้นเคยกับคนชาติต่างๆที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะมันตื่นเต้นมากนะ แล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ย เราเอาความรู้สึกดีๆที่เราผ่านมาส่งผ่านให้เขาดีกว่า ซึ่ง อย่างผลที่ออกมาเงี้ยคือโปรู้สึกว่า ต่อให้มันจะดีหรือไม่ดีอ่ะ
อืม
อย่างน้อยอ่ะถ้าเราได้เริ่มทำอ่ะเราก็มีความสุขแล้วอ่ะ
อืม
เพราะว่า ผลจะเป็นไงไม่รู้แต่ขอแค่มีความสุขในการที่เริ่มทำได้ลองดู
อืม
เพราะว่าแค่นั้นเพียงพอแล้วแหละ
วันนั้นเขาบอกว่าเขาแบบรีบแบบมีสติแค่ 99 ถ้าพี่โปโทรมาใหม่เขาจะมีสติ 101%
ครับก็จริงๆเขาเป็นตัวแทนคนไทยเนาะโปก็ดีใจมากๆที่แบบว่า เขากล้าที่จะลุกขึ้นมาทำสิ่งนี้อะไรเงี้ยก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณแทนคนไทยทั้งประเทศเลยนะฮะแน่นอน
อืม อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ยืน